โอเคนะครับ
โอเคนะครับ วันนี้เราก็อยู่ในเกม
ก็
อ่า World of Warship นะครับก็อันคลิปนี้จะไปส่งให้จีเอ็ม
นี้จะมาถ่ายให้ดูว่า เรือผม
นะครับ
เป็นอะไรไม่รู้
ก็ มันเป็นอะไรไม่รู้นะครับก็
เพื่อนผมไม่เป็นเลยสักคนหนึ่ง
ดีเลย์
เวลาตอนเล่นกัน
ประมาณสิบถึงสิบเอ็ด วินะครับ
ก็มีผม
ถามเพื่อนก็เพื่อนไม่เป็น
เป็นปัญหานี้คนเดียว
อ่า คนที่เล่นด้วยกัน
ก่อนหน้านี้ก็ลอง
มันไม่เป็นนะครับ เป็นเครื่องผมคนเดียว
ถามไปแล้วรอบหนึ่งก็คือ
แล้วก็
เพื่อนบอกว่าเอ้ยเหลือเวลาอีก
เอ่อ ตอนแรกเพื่อนบอกว่า
เท่าไหร่นะ
เฮ้ย ลองเปลี่ยนจาก
ยี่สิบแปดวินะครับ
ใช้ wireless เป็นใช้สายแลน
สามสิบแปดวิก็เลยบอกว่า
ก็ลองเปลี่ยนเป็นสายแลนแล้วครับ
เฮ้ย
ก็ยังเป็นปัญหาเดิมอยู่
ดีเลย์สิบวิเลยเหรอ
อืม
อ่าก็จะมาดูกัน
แล้วก็
มันจะเริ่มเป็นหลังจากประมาณ
ผมว่าสเปคคอมผมก็ถึงนะ
ห้านาทีแรกครับมันจะเรือมัน
ปรับ ตอนแรกปรับ very high เล่นนะครับก็
จะขยับไปเรื่อยๆผมต้องเปลี่ยน
ยังเป็น
ต้องเพิ่มมุมยิงไปเรื่อยๆอะไร
เอ้ย ยังเป็น พอปรับ medium ก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะครับ แต่ตอนเล่น very high ก็ไม่ได้แหลกอะไรนะครับ ก็ ดูกันเลยครับ โอเค ตัดไปถึงตอนยิงแล้วนะครับ ลูกนี้นะ เอ้ย ชุดนี้นะครับ ยิงไปแล้ว ปึ๊บ
โอเค
ปึ๊บ
กลาง
อ่ะ โดนกลางลำนะครับ ตอนนี้ยังต้นเกมอยู่นะครับ
มากมาก
โดนตรงกลางนี่แบบเข้าแน่นอนนะ โอเค แต่ถ้าเล็งท้ายๆนี่รู้สึกจะไม่เข้าแล้วล่ะ โอเคนะครับ ชุดต่อไปยิง ปุ้ง นะครับ ชื่อ
โอเค
นะ จากในจอผมนะครับ จะเห็นได้ว่า
ครับนะครับ
เข้า เข้าอย่างน้อยก็ครึ่งหนึ่งของที่ยิงไปนะครับ
อ่า
แต่ว่า damage ไม่ขึ้นนะครับ อันนี้ยิงเข้าไปอีกนัดหนึ่งนะครับ ปึ๊บ
รูปนะครับก็
อย่างน้อยก็ต้องโดนสักสองนัดนะครับ ชุดเมื่อกี้ อันนี้รู้สึกจะหายไปจากเรดาร์ก่อนนะฮะ
ยิง
ก็
อ้าว
ถือว่าไม่โดนแล้วกัน อันนี้ก็คือลองยิงดูกับ เรือพิฆาตนะครับ แต่ว่าเรือพิฆาตผมว่ายิงไม่โดน อ่า นะครับ อันนี้ก็ ยิงผมหน้าเรือนะครับ ยิงดักหน้าผมนะครับ จากในจอผมผมเห็นว่าแบบไกลมากนะ
ยิงดักหน้าเรือผม แต่ว่ามันไม่ได้
ก็
ในจอผมไม่โดน
damage ขึ้นนะครับ
หน้า
แต่ว่าในจอผมไม่เห็นว่าโดนตัวผมนะ น่ะ ปึ๊บ ปึ๊บ
โอเคนะครับ
ยิง ปึ้งนะครับ
หน้าเรือ
ขึ้นดำๆ
ไม่ได้โดน
ข้างหน้าเลย ก็ชื่อ อ่า นั่นนะครับ สองลูกนะครับ ข้างหน้า นี่นะครับ
ร้อยครับ
ขวามือนะครับ จะเห็นได้ว่าตอร์ปิโดมาครับ ปุ้ม นะฮะ
แต่ว่า
เรือผมอยู่ตรงนู้น <laughs> แต่ตอร์ปิโดโดนนะครับ ก็
ก็
ผมดีเลย์เองนั่นแหละ แต่ว่า
บูธตอนนี้
ไม่รู้จะแก้ยังไง
แปดนาทีห้าสิบสี่วิ
นะครับก็เลย
แปดนาทีห้าสิบสี่วิ
อยากอัดไปให้ จีเอ็ม
ก็
ดูอะไรอย่างเงี้ยครับ
ผมเก้านาทีเมื่อกี้
ก็ นะครับ จากที่เพื่อนผมพูดอย่างเงี้ย แปดนาทีห้าสิบสี่วินะครับ
ก็ เท่าไหร่
แปดนาทีสี่สิบ
แปดนาทีสี่สิบก็ดีเลย์สิบวินะครับโดยประมาณ
นะแปดนาทีสี่สิบนะครับ ผมยังเป็นสี่สิบเก้าอยู่นะฮะ
เกือบจะสิบ
อันนี้มันนับถอยหลังนะ
นาทีสี่สิบ นะ
ก็จมไปแล้วนะครับเรือผม
นั่นแหละครับก็ ก็ประมาณสิบวิ
เอ่อ รู้สึกว่าจะมี
ก็ตรงไหนนานเนี่ยผมจะตัดออกแล้วกันแล้วก็ตัดเฉพาะช่วงที่สำคัญ
อ๋อ อัดไปเรื่อยๆนะครับ
ครับ
อ๋อ อันนี้มีข้างหลังเป็น
ได้
เอ่อ ให้ดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะ โอเค เมื่อกี้บูธ เมื่อกี้บอกว่าเหลือเท่าไหร่นะ
ห้าสิบแปดวิ
แล้วตอนเนี้ย
ตอนนี้เหลือสี่สิบสอง
สี่สิบสอง นะครับ เวลาผมยังเป็น ห้าสิบสอง วิอยู่เลยนะครับ ดีเลย์ สิบ วิครับ
สามสิบแปดสามสิบเจ็ดสามสิบหก
โอเคครับ ก็บวกกับดีเลย์สกายด้วยก็ นั่นแหละครับ ประมาณ สิบ วิครับ หน้าจอผมเห็น สามสิบแปด วิ บูธเห็นเท่าไหร่ตอนนี้
ตอนตอนนี้ยี่สิบสี่
โอเคครับ ผมเป็น สามสิบสี่ นะครับ ก็ นั่นแหละครับ ดีเลย์ สิบ วิ นะครับ ไม่รู้ทำไม นะครับ ดูได้จากหน้าจอนะครับ เพื่อนผมเล่นตัวนี้ เหลือกี่วิละ
ห้า
สี่ สาม สอง
อิว
หนึ่ง โอเคนะครับ เมื่อกี้ สิบเอ็ด วินะครับ แต่ว่าแมตช์จบด้วยเสมอนะครับ ก็ดีเลย์ สิบ วิ ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม นี่กันนะครับ บินลงจอดครับ ลงจอดข้างหน้านะครับ <laughs> แต่มันถอยมาข้างหลัง ก็จริงๆเครื่องบินมันก็ลงจอดถูกที่แล้วครับ แต่จอผมมัน มันเห็นไอ้เรือเนี่ยอยู่ข้างหลัง โอเคนะครับ ตอร์ปิโดมาแล้วครับ อืม โอเค
ไม่โดน
ชื่อ เรือลำนี้ครับ มันผมเห็นคนอื่นมันก็ ช้าเหมือนผมอะ โอเค นี่ครับ ผ่านตอร์ปิโด ปึ๊บ อ่า โดน โดนข้างหลังนะครับ แต่เมื่อกี้ <laughs> หัวอยู่ข้างหน้า เอ้ย เมื่อกี้มันเห็นโดนตรงหัวนะครับ แต่เมื่อกี้คือโดนข้างหลังเห็นไหมครับ ท้ายเรือตรงที่น้ำกระจาย มันเยอะมากอะ โอเคนะครับ สุดท้ายนี้ก็ เอ่อ อยากจะรู้วิธีแก้นะครับ จาก จี เอ็ม เพราะว่าผมก็หาวิธี มาเยอะแล้ว แต่ก็ยังแก้ไม่ได้นะครับ ก็ ขอขอบคุณล่วงหน้าเลยแล้วกันครับ ขอบคุณครับ